อยู่จากบุรีรัมย์
อ่ะอันดับแรกนะครับบรรจุกระสุน
อันนี้ก็ เอาไม่ได้คิดอะไรเลย คุยไม่รู้เรื่องเอาฟังเอาไปฟัง
อ่ะเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้โอเค
อันนี้ฝากบอก
อันดับแรกครับบรรจุกระสุนก่อน
ว่าก็ว่างๆเข้ามายิงได้ที่สนามค่าย
ครับผม ครับผม
สมเด็จเจ้าพระยาจังหวัดบุรีรัมย์นะ
โอเคถ้าใครว่างๆก็มายิงได้ที่สนามเปิดตลอดไหมล่ะครับผม
ได้เลย เปิดตลอด
เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
เปิดทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เอ้าเสาร์อาทิตย์เลย
เสาร์อาทิตย์เลย
โอเคใครมาได้แล้วค่าเช่าสนามก็
ก็ มาสมัครสมาชิกได้เลย
อ๋อครับผม
ครับ ติดต่อสมัครสมาชิกปืนบริการให้
ครับผมโอเคครับพร้อมแล้วครับ
ก็
อ่ะพร้อมนี้เข้ากล่องไกลครับ โอเคขึ้นบนครับขึ้นบน ขึ้นบนไป
โอ้โหแบบ ขึ้นบนเหรอครับ
ขึ้นบนเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะกระตุกไกลไงครับ
เอาเลยครับ
มันขึ้น
อ่า
โอ้ท่าลืมท่าด้วย
บนเกินไปไงเมื่อกี้
เอาไปเอาไปยิงต่อได้เลยใช่ไหมครับ
ยิงต่อได้เลยครับ โอเคครับ
อุ้ย
เดี๋ยวเราเคลียร์ปืนหน่อยโอเคเราเคลียร์ปืนนะครับ
ขอโทษเลย เออยากจริงว่ะเฮ้ยไม่ใช่
ขอโทษนะครับ
ก็คือแบบ เราต้องลองที่จริงต้องลองไอ้เนี่ยไอ้ นิ้วก่อนเพราะว่าผมแตะไปนิดเดียวมันรู้สึกมัน
ไกลไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน มันแบบนึกว่าอ๋อถึงอันนี้ต้องไปแล้วต้องยิงเลยวะ
อ่า
ไก่นิ่มไก่นิ่ม
เออมันอันนั้นมันยังพออัน
อันนี้เป็นไก่แต่งใช่ไหมพี่
นี่ไกลแต่งครับ
นั้นพอยัง
เป็นไก่แต่งไงพวกนี้
อ๋อ อันนั้นมันยังลองพอแบบลองแบบนิ่งๆก่อนแล้วค่อยตึกอันนี้ไปถึงแต่ปุ๊บ
นี่ไก่แต่ง
อันนี้หลุดไปเลย
โอ้เข้าใจเลยครับสองลูกได้กิน
อยากรู้ราคาไก่แต่งไหมล่ะ ฮะ
โอ้
พี่โอมอยากรู้ราคาไก่แต่งไหมล่ะถามพี่ดูอะ
ไอเนี่ยไก่แต่ง
ก็ อันนี้ไกลแต่ง
ไม่เกิน 3,000 ดอกไง
ก็ไอ้ข้างในนี่ก็ ผมตีสัก15,000 15,000
ตีซ้ำยังกับปืนแก๊ปยิงหนูเว้ย
3,000ตีต่ำไปก่อนเลย
อ่า
ผมคาใจว่ะเฮ้ย เมื่อกี้ผมไม่มันที่จริงอ่ะที่บอกตอนสอนเมื่อกี้คือให้เหมือนว่าการซ้อมคือให้เอานิ้วไปลองการที่ว่าเขาทดลองใช่ไหมครับดู
การไดไฟใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ลองปืนนี่ไงเพราะว่าเป็นปืนสมมติเราชินปืนตัวเองแล้วอยู่ดีเปลี่ยนปืนใหม่เงี้ยแล้วเราต้องมาลองก่อนว่ามันขนาดไหน
งั้นเรามาลองก่อนมา
เมื่อกี้เหมือนเอาเป็นการแค่ลองอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวรออีกเทสหนึ่งอ่ะจัดเลย
โอเคครับนี่ปืนนะครับ
กี้ลองแล้วผมว่ามันแบบไม่ง่ายไปว่ะเดี๋ยวรอมาเดี่ยวกันเลยแล้วกันคือแบบวัดกันไปเลยแพ้เสียรถไปเลย แม่งรถเขาแพงกว่าเราอ่ะ
รถพี่แกอะไรพอเช่
มอไซค์ก็ H2 ไงเราอาวันไม่มี
อ๋อ
M อีก
เอ็มยังไม่มีเลย
ก็ เล่นแพ้โดนดีดใครทำดีกว่าพี่แพ้โดนดีด
อืม
<laughs> มา ก็คือมาเดี๋ยวเราจะเล่นยิงใส่เป้าเลยแล้วกันมาดูนับแต้มเดี๋ยวนับยังไง
เป้าคนละเป้าดิ
คนละเป้าเลยใช่ไหมครับผม
ใช่
มีสองเป้าอ่ะ
เดี๋ยวให้ใครยกเป้าไหมหรือว่าไง
เดี๋ยวเป้า
อันนี้คือแข่งกันเลยผมแบบที่จริงไม่อยากโชว์หรอกผมแบบนิ่งๆไว้เฉยความจริงผมรู้หมดเลยอันนี้มันง่ายๆเลยผมไม่อยากจะพูดใส่ลูกยัง
อ่า
ขี้คุยแท้ทำไมขี้คุยแท้
ไงนะ ใส่ยังไงนะครับ อย่างนี้เนาะเมื่อกี้
เอาพี่ใส่ที่ครอบได้แล้วหรอ
ครับผมโอเคครับ
เอาหน้าตรงนี้ก็มีเนี่ย
นี่ครับ มา นับแต้มไงครับนับแต้มก็คือ
เดี๋ยวยิงเสร็จเดี๋ยวมานับ
ก็คือว่า อันนี้เป็นเป้ากระดาษนะครับเป็นเป้า1
ครับ
ถึง 10แต้มนะครับตรงกลางจะมี x X นี่คือแบบว่าก็เหมือน10เลยครับแต่
ผมเอาแค่โดนดำพอ
โอเค
อย่าไปนับเอ็กเลย
เราก็แข่งกันยิงว่าใครเข้า X ใครเข้าใกล้ตรงกลางมากที่สุดโอเคนะครับ
ถ้าแพ้วิดพื้น10 ครั้ง
โอเค
อ่ะ
ผมกลัวพี่แกจะมีรูเดียวที่เข้าซ้ำๆที่เดิมดิ
แพ้วิดพื้น10 ครั้งนะ
อันนี้ปืนของผมก็จะเป็นใช้เป็นก๊อก19 Gen 5นะครับของโอม
ผมเป็นไทยประดิษฐ์บ้านหัวลิง
ก็เป็นปืน Nighthawk P3 นะครับ.45โอเคนะครับเรามาเริ่มยิงกันอันดับแรกนะครับอย่าลืมหูแล้วก็ตานะครับ
ปืนเคลียร์ปืนเคลียร์
นี่ปืนเคลียร์อยู่
อันนี้ ผมก็เอาฝั่งนี้ได้ไหมครับเนี่ยผมถนัดอย่างนี้ละเมื่อกี้สอนผมอย่างนี้ละ
ได้ครับ
ได้ครับ
เอากี่ลูกครับผม
เอา5นัด
5 นัดพอครับผม
บรรจุ5 นัดนะครับ
ผมต่อให้10 นัดไปเลย
เย้ต่อให้ตัวเอง
ให้ผม10 นัดได้ไหม5 นัดหรือ5 นัด
แดนเชียร์ใครพี่ เชียร์ใครพี่
จะเชียร์ลูกตำรวจเลยไอ้ลงน้ำแข็งเอา
แพ้อยู่แล้วมึง
โอ้ยพูดไม่ให้ทีมงานลูก เชื้อสายลูกตำรวจ เสียเลยนะครับเนี่ยโอ้พ่อเสียใจเลย เฮ้ยแล้วมันจะบอกด้วยใช่ไหมว่ากี่นัดหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับมันจะบอกอยู่เลยครับ
อ๋อมันบอกด้วยว่าตอนนี้เราใส่ไปกี่อันนี้4ใช่ไหมครับผม
ครับ
อ๋อ4 นัดคิดเป็นเงินก็ประมาณ40 บาท
<laughs>
ถูกกันแล้ว มาจัดเลย
ถ้าพร้อมแล้วบรรจุกระสุนแล้วยิงเลย
ผมยิงนี่ครับ
ยิงจบก็ปลดแมกกาซีนออกเลยนะครับ
ของผมขวานะ
ขวาครับยิงเลย
อ๋อสลับกันยิงใช่ไหมครับผม
สับกันยิงก่อนให้จบเลยครับ
ผมเอาจริงเลยนะ
ใส่ตาด้วยครับใส่ตาด้วย
เฮ้ยแว่นตาหาย
ตาอยู่บนหัวตาอยู่บนหัว
อยู่บนหัวอยู่บนหัว
เดี๋ยววางปืนก่อนก็ได้
แว่นหาย
วางปืนก่อนใส่แว่นก่อน
แว่นผมอยู่ไหน
งน
โอ้เฮ้ยนี่ไม่ได้มุกเลยหาไม่เจอจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงเล่นมุกเล่นมุก
เพื่อความปลอดภัยครับใส่แว่นไว้
เข้าๆกี่แต้มพี่
เอาปกติเขาเข้ากัน10กัน
ไปหาอะไรกัน
<laughs>
เฮ้ยให้กำลังใจดิ
ปืนราคา300,000
อันนี้1นัดครับผม
เฮ้ยอะไรวะ
โดนอยู่ โดนอยู่
โดนไม่โดนดำเห็นแล้ว
เลข6ด้วยนั่น
พยายามเหนียวไกลให้ช้าครับลากมาให้ช้า
โอ้ย
โอเค
โอ้ขึ้นมาแล้วเอ้ย ไหนวะ
ข้างบนเลขหนึ่ง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ฝันแล้ว โอเคครับ
โอเคครับปลดแม็กครับผม
เดี๋ยวรอก่อน
ปลดแม็กนะครับ
เขาดำมันเดียว
โอเคอันนี้
ไหนที่บอกว่าง่ายหันหน้ามาคุยหน่อยปืนเคลียร์ครับผม
เคลียร์ปืน โอเคครับ
ไหนที่บอกว่าง่ายหันหน้ามาคุยหน่อยเดี๋ยวค่อยนับเดี๋ยวค่อยนับเดี๋ยวค่อยนับ
เฮ้ยต้องดูใกล้ๆมันยังไม่เห็นเลยมันยังไม่เห็นเดี๋ยว อันนี้ขนาดไม่ได้จับนี่ไม่ได้แบบปืนตัวเองเนี่ยยังได้ขนาดนี้
ค่อยไปเอามาเทียบกันเลยให้พี่
ดูอ่ะ เอาไป10 นัดเลยให้10 นัดเลย
เตรียมตัววิดพื้นเลย
เตรียมตัววิดพื้นเลยใช่ไหมครับพี่เขาใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ
ไหนวะ
กลางๆอ่ะ
กลางตลอด
เฮ้ย
1,300 1,400 1,500 นัดครบ
โอเค ไปตรวจเป้าทั้ง
โอ
โอเค
คู่วาง
เคครับ
ปืนเคลียร์ครับ
ปืนปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยอันนี้ปลอดภัยไปได้ไหม
แนวยิงปลอดภัยครับไป
มาดูเป้าผมครับมาดู นี่ครับผมนี่ เฮ้ยสุดไหมล่ะ
อีโคตรแม่นน่ะ
นี่ครับผมครับน้องๆครับผมนี่ผมไม่อยากจะพูดไงความจริงแบบ ลูกหลานตำรวจเขารู้กันนะครับผมลูกหลาน ของพี่ฝั่งไหนนะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่
ซ้าย
นี่ของพี่
เฮ้ยตอนยืนมานี่เมื่อกี้บอกว่าซ้าย
ของพี่ขวา โอ้
ขวา
ยิงปืนจนหูอื้อจำอะไรไม่ได้แรงสะเทือนเยอะด้วยนี่
อันนี้
นี่ของ
ได้เก้าอยู่ได้เก้าอยู่ตัดขอบเก้าอยู่
1 2 3 4อันนี้ของผมครับหนึ่ง
ใช่
อ่า
แต่อันนี้นัดแรกเลย ปัง สาม ปัง อันนี้คือว่าได้6ครับเนี่ย
อันนี้ได้หกครับได้หก
นับเส้นใช่ไหมพี่เขาถ้าโดนตัดเส้นนี่คือ
นับ ถ้าตัดเส้นใช่อย่างเงี้ยได้ไหมได้เก้าได้เก้าก็ได้อย่างเงี้ย
ถ้าตัดเส้นเราจะนับเป็นคะแนนผม
อ๋อโอ้ยไม่เข้านี่เลยว่ะเฮ้ยยากว่ะมันยากว่ะ ถ้านับก็เท่ากับ3 6 9 10 4อ๋อ6
นี่ก็หกเหมือนกัน
รวมเท่าไหร่พี่
2 13 45อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เก้าครับได้เก้า
9
อันนี้ผมได้9เลยเหรอ
ก็นี่
ใช่
จริงเหรอ
มันตัดขอบนี่ไงตัดขอบ
มันโดนเส้นไงแค่ตัดเส้นน่ะ
เส้นขาด
อ๋อ
เส้นขาดก็ได้
24แล้วนี่เหรอครับผม
อันนี้แปดครับได้แปด
24 25 26 27 27 28 29 30 31 32 32อันนี้น้อยเถอะ
ของพี่เขากองกันแต่สีดำไม่ต้องนับหรอก
เขา ผมว่า บิดเลยไม่ต้องรอ
<laughs>
2 3 4
โอ้เดี๋ยวจับปืนจนปวดแขนอ่ะบิดพื้นให้ไป
สุด 5 6 7 8 9 10
โอ้โหแม่งเอ้ยไม่ต้องนับเลยอย่างงี้อันนี้ครับผมมาดู อันนี้คือ
10
อันนี้คือ
สิบสิบครับ
10
10แล้วถ้าข้างในล่ะครับ
ข้างในเป็น x ครับเลข x ก็คะแนนก็จะดีกว่า10
อ๋อถ้าเกิดวัดกันก็สมมติคนเรียงในนี้แต่คนเรียงนี้ในนี้ก็ชนะ
ใช่ใช่ถ้า
10
15นัดเลยอย่างเงี้ยแต่บางคนมี14แล้วก็มี x หนึ่งเนี่ยไอคนที่ x หนึ่งชนะ
โอ้โหมันคนละชั้นจริงว่ะเฮ้ย
อืม
อ่า
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวผมไปซื้อปืนมาคลิปต่อไปแพ้ผมแน่จริงๆอันนี้เล่นทุกวันเนี่ยผมแบบไปยกล้ออะไรเงี้ยยกล้อแข่งกันไหมล่ะ
อ่าได้ได้ได้
เอาได้ก็
เอ้าพี่เขาขี่ทูอย่าลืมเขา
เขาเฮทูลืม
biker เหมือนกัน
โอ้โอเคไงก็ขอขอบคุณมากนะครับผมชื่ออะไรนะครับผม
พี่อาร์ตครับผมพี่อาร์ตครับ
พี่อาร์ตนะครับผมก็ขับเพชรทูเคยไปรีวิวคลิปหนึ่งนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามายิงปืนที่นี่เลยโอ้ฝีมือทั้งขับรถแล้วก็ ยิงปืนสุดเลย ก็เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพามายิง sniper นะ
อ่าครับผม
sniper เนี่ยก็คือแบบแต่มันจะง่ายกว่าเพราะนี้ใช่ไหมเพราะมันมีกล้อง
ไม่ง่ายนะไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่ายเหรอ
คิดไปเองอีกแล้ว
มันก็มีกล้องไง
นิ่งมากนิ่งมาก เวลาเราเล็งระยะไกลๆเนี่ยเวลาเราเล็งเนี่ยหัวใจเราเต้นเนี่ยมันเต้นเลยนะกล้องมันเต้นด้วยนะ
อยู่ที่การหายใจการอะไรทั้งหมดเลยไหม
มีการหายใจด้วย
คือจังหวะเต้นปั๊บนี่ก็
มันขยับนิดนึงนะยิงไกลๆอ่ะ
อ๋อ
แต่แค่ยืนยิงแค่นี้ยังขยับลงมาเลข3เลย <laughs> มาขี้คุย
ไม่ใช่มันน่าจะเป็นรอยเก่าแหละรอยผมมันยิงลงซ้ำยังไงเองใหม่ป้ายใหม่อันนี้ป้ายใหม่ไหมครับเนี่ย
ซื้อใหม่เลยป้ายเบิกมาใหม่เลยอันนี้ ใหม่
เอาป้ายใหม่
ไม่แต่เสียตังค่าป้ายนะ
แพ้เสียตังค่าไปอีกอ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมเป็นการยิง sniper นะครับผมก็เดี๋ยวจัดให้แบบสุดเลย ยิง sniper เสร็จเดี๋ยวผมพาไปยิงหนูต่อหลังบ้านผมทุ่งนาอะไรคุยโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมก็ขอบคุณสนามด้วยสนามยิงปืนที่นี่คือสนามอะไรนะครับผมชื่อ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามพี่
123,400ครับผม
123
1,400ครับ
1,400นะครับผมก็จะเป็นสมาคมเลยไหมนี่หรือว่าเป็นสนามกีฬา
เลี้ยง ก็เป็นชมรมครับคือชมรมยิงปืนยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับคือใคร
ชมรม ครับ
จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าคนบุรีรัมย์นะครับอยากจะมาซ้อมยิงปืนหรืออยากจะหาความรู้เรื่องปืนนะครับก็มาที่สนามยิงปืน123,400ได้นะครับ
ครับผม ครับก็จะมีการสอนกันใครไม่เป็นอยากจะสอนตั้งแต่ยังยิงไม่เป็นเลย
มีคนสอนครับมีคนสอน
จนมาแบบแม่นอะไรกันเงี้ยนะครับผมเจอ
ทุ กอย่างก็คือเป็นเรื่องความปลอดภัยเรียนรู้ความปลอดภัยอย่างเดียวครับ
อ๋อครับครับผมใครอยากยิงก็มาเจอกันได้ที่นี่เลยครับผมไปพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แท้ที่จริงเป้าผมไม่อยาก